สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในการโลกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะแล้วก็ไลน์แอดของเราแอดกันมาได้เลยที่ @Toon United V1 มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะวันนี้เป็นเรื่องราวของฟุตซอลทีมชาติไทยเราที่ไปลุยศึก AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2022 ที่คูเวตเป็นเจ้าภาพนั่นเองล่าสุดเมื่อวานนี้ลงสนามเปิดสนามนัดแรกในกลุ่ม A เรียบร้อยพลิกนรกกลับมาชนะอิรักได้3-2 แบบสุดยอดเลยโดนนำไปก่อนถึง 2-0 นะสุดท้ายค่อยๆยิงค่อยๆยิงค่อยๆยิงแล้วก็ทำสถิติยังไม่เคยแพ้อิรักเลย8 นัดที่เจอก่อนหน้านี้รวมไปถึงนัดนี้เนี่ยเป็นนัดที่8เนี่ยชนะรวดและในรายการนี้5 นัดเราก็ชนะอิรักมารวดถือว่ายอดเยี่ยมและโดดเด่นมากนะโดยไทยเราโดนนำก่อน 2-0 แต่ค่อยๆยิงไล่ขึ้นมานะจากวรศักดิ์ศรีดังไพโรจน์สรวุฒิผลาพลึกแล้วก็ปิดท้ายประตูชัยจากจ่าต๊อปเจษฎาชูเดชไทยชนะอิรัก 3-2 นั่นเองนะก็ยินดีด้วยนะกับฟุตซอลทีมชาติไทยถือว่ายอดเยี่ยมมากนะก็นัดต่อไปนะในกลุ่ม A ที่ไทยจะเจอกับเจ้าภาพคูเวตวันพฤหัสที่ 29 ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะจ๊ะเวลาบ้านเรานะ 5:55 น.รอติดตามผ่านการถ่ายทอดสดทาง AIS Play ไม่ก็แอปพลิเคชัน Eleven Sport ก็ฝากเชียร์กันด้วยสำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยในศึก AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2022 นะจ๊ะ yes นั่นคือเจ๊ดำอัพข่าวในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันไว้ทุกช่องทาง Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันแล้วฝากไลน์แอดไว้ด้วยนะแอดมาได้เลยที่ @Toon United V1 นั่นเองนะจ๊ะพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันแบบวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ